วิธีแก้ปัญหาสำหรับท่านที่เชื่อมต่อกับ Sonoff หรือว่า Wi-Fi Switch ไม่ได้นะครับ เริ่มต้นก็คือให้เรามาที่ตัว Wi-Fi Switch หรือว่าตัว Sonoff เนี่ยครับ กดให้กดลอง test ก่อนนะครับ กด หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ครั้งจนมันติดเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งให้มันกลับมาเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นกดแช่ ห้า วินะครับ กดไปจนไฟติดค้างนะครับ แล้วก็มันจะกระพริบ หนึ่ง สอง สาม หยุด หนึ่ง สอง สาม หยุด อันนี้ก็คือโหมดที่เราเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่าเราจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือกดแช่อีก ห้า วินะครับ กดจนไฟกระพริบเป็นจังหวะทีๆแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็คือเราจะออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือออกจากการเพราะมันไม่เจอตัว Wi-Fi switch ของเรานะครับ ให้เรา จากนั้นกดเพิ่มหรือว่ากดบวกแล้วก็ add device นะครับ แทนที่เราจะกดถัดไปหรือว่า next เนี่ยให้เรากดปุ่มข้างล่างซ้ายนะครับ เรียกว่า compatible pairing นะครับ หรือว่าการจับคู่แบบเข้ากันได้นะครับ ภาษาไทย แล้วกดถัดไปนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่จี แล้วก็ใส่รหัสให้ถูกต้องนะครับ รหัส Wi-Fi จากนั้นเขาจะให้เรากลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า iTest ก็คือเป็น Wi-Fi ที่ Wi-Fi switch ในกล่องเนี่ยปล่อยออกมานะครับ อันนี้นะครับสังเกตดูมันจะมี Wi-Fi ชื่อว่า iTest นะครับ เราก็ใส่รหัสนะครับ กดเพจก็ได้ แต่ว่าผมกดไม่ขึ้นนะครับ ก็คือให้เราใส่รหัสหนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็กดจอยหรือว่าเชื่อมต่อนะครับ รอจนมันเชื่อมต่อได้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะกลับไปที่แอป eWeLink นะครับ ก็ถ้าใครใช้ iOS ก็จะทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วก็มันจะกลับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ แล้วให้เรากดจอยนะครับ แล้วก็มันจะรันไปจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะชื่อว่า Basic อาร์ ทู นะครับ เราสามารถแก้ชื่อเป็นภาษาไทยได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่แก้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว Basic อาร์ ทู ก็เราก็จะเชื่อมต่อมันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถกดปิดเปิดสั่งจากทางไกลได้นะครับ ตอนนี้ ลองไปทำดูนะครับ